การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ทำให้วงการแพทย์และสาธารณสุขทั่วโลก ต่างนำเอาเทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ต่อยอด เพื่อรับมือกับโรคอุบัติใหม่นี้ได้อย่างทันท่วงที นายแพทย์กฤษพร สัจจวรกุล คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้นำองค์ความรู้จากการไปศึกษาวิจัยที่สหรัฐอเมริกานำมาประยุกต์ใช้เพื่อแบ่งเบางานของบุคลากรทางการแพทย์ ในการคัดกรองผู้มีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อ โดยเข้าไปร่วมในทีมพัฒนาระบบแชทบอทที่ชื่อว่า COVID BOT ซึ่งเปิดให้ใช้งานตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเมืองไทย
ส่วนที่ผมเข้าไปช่วยก็คือเข้าไปช่วยจัดการเรื่องเกี่ยวกับการถามตอบของตัว COVID BOT ครับโดยที่ใช้ความรู้ทางการแพทย์ที่ผมมีกับเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเป็นผู้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเคยทำงานเกี่ยวกับการคัดกรองผู้ป่วยทางโทรศัพท์มาก่อนผมเข้าใจว่าคำถามที่เหมาะสมสำหรับการคัดกรองโทรศัพท์มันจะเป็นแบบไหน
COVID BOT เป็นชุดโปรแกรมโต้ตอบอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงข้อมูล การประเมินความเสี่ยง และทราบแนวทางปฏิบัติตนเอง ในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยอ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจะช่วยคัดกรองคนไข้ที่ไปรับบริการได้อย่างรวดเร็ว และลดปัญหาความแออัดในการไปใช้สถานพยาบาล
ผมก็ได้ใช้ความรู้ในส่วนนี้ครับมาประยุกต์ใช้กับตัว COVID BOT ว่าเราจะออกแบบตัวคำถามคำตอบใน COVID BOT ยังไงให้คนอ่านเข้าใจง่ายวัตถุประสงค์คือทำให้คนคนที่เขาเข้ามาถามครับรู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องมาหรือไม่มาตรวจที่โรงพยาบาลกันแน่การถามตอบเทคโนโลยีแบบนี้มันก็จะช่วยช่วยเติมเต็มความฝันของผมเมื่อหลายปีก่อนที่ทำทำยังไงให้คนเรามาใช้ อี อาร์ หรือว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยตามความสามารถที่มีอยู่หรือว่าใช้ตามที่จำเป็นที่ควรจะมีจริงๆครับ
COVID BOT สามารถใช้งานได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยที่ผ่านมามีผู้เข้ามาใช้งานแล้วจาก ห้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลก นับเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของสังคม และช่วยรับมือกับสถานการณ์วิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ